บินไปเดียวดาย กลางสายลมแปรปรวน เพียงทะเลครวญ ฟังคล้ายเป็นเพลงเศร้า ค่ำคืนนี้ฉันเพลีย ฉันเหนื่อยฉันหนาว และเหงาเหลือเกิน ไม่เคยมีใคร มีรักแท้จริงใจ จะมองทางใด ดูเคว้งคว้างว่างเปล่า ฟ้าลมฝนลำพัง มากี่ร้อนหนาว จนลาสิ้นแรง ไม่อยากเห็นภาพใด แม้แต่ท้องฟ้า อยากจะพักดวงตาลงชั่วกาล จะไปซุกตัวนอนซ่อนกายในเงาจันทร์ อยากหลับฝันไม่ขอตื่นขึ้นมา คงจะมีเพียง ลมหายใจรวยริน เอนกายบนดิน ยอมรับความแพ้พ่าย ปีกของฉันมันหนัก บินต่อไม่ไหว จะขอพักกายชั่วกาล ปีกของฉันมันหนัก บินต่อไม่ไหว จะขอพัก กายชั่วกาล
เขาเล่นมุกนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ยี่อยากได้แบบนี้
ชอบแกล้งทำไมจะไม่กดแล้วก็กดนะพี่อ่ะ
ฉันเห็นเธอจะเชียร์ฉันแล้ว
<laughs> ดีใจด้วยครับพี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออิงค่ะ
อิง
ค่ะ
แต่เสียงร้อง เสียงร้องนี่แบบ คือธรรมชาติมากอะ คือเทคนิคเนี่ยเราอย่างเงี้ยสอนกันได้เรียนรู้กันได้แต่เนื้อเสียงอย่างเงี้ย สอนไม่ได้ผ่าตัดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ฉีดโบท็อกก็ไม่ได้ เหมือนหน้าพี่ยังฉีดได้แต่พี่ฉีดเข้าเสียงไม่ได้ ร้อยไหมที่เสียงไม่ได้
อืม
เสียงนี้มันเป็นเสียงที่เหมือนแบบ เหมือนกับแก้วสวยๆใบหนึ่งแล้วพ่นทรายรอบๆมัน แล้วมันยิ่งเพิ่มความแบบนึกออกไหมลุ่มลึกในเสียงอะ เท่มากๆเสียงเสียงน้องแบบ สวยแล้วก็เป็นควันขึ้นไปแต่ดูมีน้ำหนักมาก
ขอบคุณค่ะ
อืม
นี่ฉันชอบชอบอะไรที่แบบเสียงเหมือนกับเป็นผู้หญิงนิ่มๆเรียบเรียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว มีจักออกมาก็ดู
แต่แกร่งแกร่ง
แรงซึ่งคุณพี่ชอบเพราะว่าคุณพี่ร้ายน้องแรงเจอกัน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ดีใจด้วยครับ เดี๋ยวสติลเอา